สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The Shortkey Podcast ทุกคน วันนี้เราจะมาสานต่อซีรีส์การบริหารเพื่อนร่วมงานแต่ละประเภทกันอีกครั้งนะครับ นี่เป็นตอนที่ เจ็ด แล้วที่เราได้เจาะลึกพฤติกรรมของเพื่อนร่วมงานหลากหลายรูปแบบ วันนี้ตะวันจะพาคุณไปทำความเข้าใจเพื่อนร่วมงานอีก สอง ประเภท ที่อาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือหงุดหงิดจากการต้องรับมือกับความคาดหวังที่ซ่อนอยู่ และการขาดความรับผิดชอบในที่ทำงานครับ นั่นก็คือ จอมเหยื่อ หรือจอมเสียสละ ที่มักจะทำให้ตัวเองดูน่าสงสาร หรือแบกรับภาระมากเกินไปเพื่อเรียกร้องความสนใจ และจอมไร้ระเบียบ หรือจอมไม่น่าเชื่อถือ ที่มักจะขาดความเป็นมืออาชีพ และไม่สามารถพึ่งพาได้ครับ เราจะมาทำความเข้าใจว่าอะไรคือสาเหตุเบื้องหลังพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ และที่สำคัญที่สุดคือ วิธีที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้จริงในการรับมือกับเพื่อนร่วมงานทั้งสองประเภทนี้ เพื่อให้คุณสามารถสร้างขอบเขตที่ชัดเจน ปกป้องพลังงานของคุณ และยังคงรักษามาตรฐานความเป็นมืออาชีพในที่ทำงานได้ครับ ใครอยากหลีกเลี่ยงการถูกควบคุมด้วยความน่าสงสาร และจัดการกับคนที่ทำให้งานสะดุดห้ามพลาดตอนนี้เลย
ยินดีต้อนรับสู่ The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The Shortkey Podcast ทุกคน ตะวันพาเคล็ดลับสุดยอดมาเสิร์ฟถึงหูคุณอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนที่ เจ็ด ของซีรีส์การบริหารเพื่อนร่วมงานแต่ละประเภทกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจกันไปอย่างลึกซึ้ง ถึงความซับซ้อนของเพื่อนร่วมงานหลากหลายแบบในที่ทำงาน วันนี้เราจะมาพูดถึงเพื่อนร่วมงานอีก สอง ประเภท ที่อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์ หรือทำให้งานของคุณต้องสะดุด นั่นก็คือ จอมเหยื่อ จอมเสียสละ และจอมไร้ระเบียบ จอมไม่น่าเชื่อถือครับ ฝากกดติดตามช่อง The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสของเราบนทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่อยู่กับเราเสมอมา เราจะเริ่มต้นกันที่เพื่อนร่วมงานประเภทแรกที่สามารถทำให้คุณรู้สึกผิด หรือต้องแบกรับภาระแทนพวกเขา นั่นก็คือ จอมเหยื่อ จอมเสียสละ หรือ The Victim Martyr นะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณกำลังเดินผ่านโต๊ะทำงานของเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง และเขาก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ พร้อมกับพูดกับคุณว่า โอ้ยงานกองเต็มโต๊ะเลยเนี่ยทำยังไงก็ไม่เสร็จสักที ไม่รู้ทำไมฉันต้องทำทุกอย่างอยู่คนเดียวเลย พร้อมกับทำสีหน้าห่อเหี่ยว หรือบางทีเมื่อคุณได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ และชวนเขามาช่วย เขาก็ตอบตกลงอย่างกระตือรือร้นว่า ได้เลย เดี๋ยวฉันจะช่วยจัดการให้เอง ไม่ต้องห่วงนะ แต่หลังจากนั้นไม่นาน คุณก็ได้ยินเขาไปบ่นกับคนอื่นๆว่า เขามีงานล้นมือขนาดไหน และต้องเสียสละเวลาส่วนตัวมากแค่ไหน เพื่อช่วยงานนี้ หรือเมื่อมีงานด่วนเข้ามา เขาก็จะอาสาที่จะทำเองทั้งหมด แต่สุดท้ายเขาก็จะบ่นให้คนอื่นฟังว่า เขาถูกเอาเปรียบ หรือต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นอยู่เสมอครับ พฤติกรรมเหล่านี้คือลักษณะเด่นของคนประเภท จอมเหยื่อ จอมเสียสละครับ
แล้วอะไรคือสาเหตุเบื้องหลังที่ทำให้เพื่อนร่วมงานบางคน กลายเป็นจอมเหยื่อหรือจอมเสียสละล่ะครับ เรื่องนี้มีปัจจัยทางจิตวิทยาที่หลากหลายครับ บางครั้งมันอาจเกิดจากความต้องการความสนใจและความเห็นอกเห็นใจอย่างสูงครับ พวกเขาอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความสนใจมากพอ จึงพยายามทำให้ตัวเองดูน่าสงสาร หรือดูเป็นผู้ที่เสียสละ เพื่อให้คนรอบข้างหันมาสนใจและให้ความสำคัญครับ หรือบางทีก็เป็นเพราะความยากลำบากในการจัดการเวลาและการปฏิเสธงานครับ พวกเขาอาจไม่รู้วิธีที่จะจัดลำดับความสำคัญของงาน หรือปฏิเสธงานที่มากเกินไป จึงรับทุกอย่างมาแล้วค่อยมาบ่นทีหลังครับ นอกจากนี้ยังอาจเกิดจากความรู้สึกไม่มั่นคงภายใน หรือความต้องการการยืนยันคุณค่าของตัวเองครับ การแสดงออกว่าตัวเองทำงานหนักหรือเสียสละมาก อาจเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และได้รับการยอมรับจากคนอื่นครับ บางคนก็อาจจะทำไปเพราะกลไกการรับมือกับความเครียดที่ผิดปกติครับ โดยการบ่นหรือแสดงออกถึงความทุกข์เพื่อระบายความอัดอั้นครับ และในบางกรณีก็เป็นเพราะความเชื่อที่ผิดๆว่า การเป็นเหยื่อจะทำให้ได้รับการยกเว้นความรับผิดชอบ หรือได้รับสิทธิพิเศษบางอย่างครับ
แล้วเราจะรับมือกับเพื่อนร่วมงานจอมเหยื่อหรือจอมเสียสละได้อย่างไร ตะวันมีวิธีที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลจริงดังนี้ครับ สิ่งแรกที่สำคัญคือ อย่าตกหลุมพรางที่จะเข้าไปช่วยงานทั้งหมด หรือให้ความเห็นอกเห็นใจที่เกินจริงครับ เมื่อจอมเหยื่อบ่นถึงความทุกข์ของตัวเอง สิ่งสำคัญคือการรับฟังอย่างสงบ แต่ไม่จำเป็นต้องรีบเข้าไปแก้ไขปัญหา หรือรับงานของเขามาทำแทนครับ การให้ความช่วยเหลือมากเกินไป จะยิ่งทำให้เขามีพฤติกรรมเช่นนั้นมากขึ้นครับ ต่อมาคือ ตั้งขอบเขตที่ชัดเจนเกี่ยวกับเวลาและพลังงานของคุณครับ คุณสามารถบอกอย่างสุภาพว่า คุณมีเวลาจำกัดในการรับฟังเรื่องส่วนตัว หรือเรื่องบ่นที่ไม่ก่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาครับ เช่น ผมเข้าใจที่คุณกำลังรู้สึกแย่นะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องรีบไปทำงานต่อแล้วครับ นอกจากนี้เสนอทางออกที่เป็นรูปธรรมแทนการให้ความสงสารครับ เมื่อจอมเหยื่อบ่นถึงปัญหา ให้คุณเปลี่ยนบทสนทนาจากการระบายอารมณ์ เป็นการหาทางแก้ไขครับ เช่น คุณอยากให้ผมช่วยอะไรในเรื่องนี้ได้บ้างครับ หรือคุณลองคิดดูสิครับว่ามีทางออกอื่นที่เราจะลองได้ไหม การโฟกัสที่การแก้ปัญหาจะช่วยให้เขาต้องเริ่มคิดถึงการลงมือทำครับ และก็ส่งเสริมให้เขารับผิดชอบตัวเองครับ ค่อยๆ ผลักดันให้เขาคิดหาวิธีจัดการปัญหาด้วยตัวเองครับ เช่น คุณคิดว่าอะไรคือขั้นตอนต่อไปที่คุณจะทำได้ครับ หรือคุณมีทรัพยากรอะไรที่คุณสามารถใช้ได้ครับ การทำเช่นนี้จะช่วยให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้ครับ
และสุดท้าย หากพฤติกรรมนี้เริ่มส่งผลกระทบต่องานของคุณ หรือทำให้บรรยากาศในทีมเสียไปอย่างรุนแรง ให้ปรึกษาหัวหน้าหรือผู้จัดการ
เพื่อนๆ เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ คุณกำลังจะเริ่มประชุมสำคัญ แต่เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งกลับมาสายเป็นประจำ โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า หรือบางทีเขาก็ไม่ตอบอีเมลสำคัญของคุณเลยเป็นเวลาหลายวันทำให้งานของคุณสะดุด หรือเมื่อมีกำหนดส่งงานที่สำคัญ เขาก็จะส่งงานที่ไม่มีคุณภาพ หรือส่งช้ากว่ากำหนดอยู่เสมอทำให้คุณต้องมานั่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือทำงานแทนเขาอยู่บ่อยๆ หรือบางคนอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในที่ทำงาน เช่นการแต่งกายที่ไม่สุภาพ การใช้คำพูดที่ไม่เป็นมืออาชีพ หรือการใช้เวลาทำงานไปกับเรื่องส่วนตัวมากเกินไปครับ พฤติกรรมเหล่านี้คือลักษณะเด่นของคนประเภท จอมไร้ระเบียบ หรือจอมไม่น่าเชื่อถือครับ เพื่อนร่วมงานจอมไร้ระเบียบหรือจอมไม่น่าเชื่อถือ มักจะแสดงพฤติกรรมที่ขาดความรับผิดชอบ และไม่สามารถรักษามาตรฐานความเป็นมืออาชีพในที่ทำงานได้ครับ พวกเขาอาจจะมาสายเป็นประจำ ไม่แจ้งลาป่วยหรือล่วงหน้า ไม่ตอบสนองต่อการสื่อสาร หรือส่งงานที่ไม่มีคุณภาพและไม่ตรงตามกำหนดครับ บางคนถึงขั้นมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือไม่ให้ความสำคัญกับกฎระเบียบขององค์กรครับ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความหงุดหงิดและความไม่สบายใจให้กับเพื่อนร่วมงานคนอื่น ๆ แต่ยังส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานของทีมโดยรวม ทำลายความน่าเชื่อถือของทีม และทำให้ผู้อื่นต้องแบกรับภาระงานที่เพิ่มขึ้นจากความบกพร่องของพวกเขาครับ แล้วอะไรคือสาเหตุเบื้องหลังของพฤติกรรมจอมไร้ระเบียบ หรือจอมไม่น่าเชื่อถือล่ะครับ หลายครั้งมันเกิดจากการขาดความตระหนักรู้ถึงผลกระทบต่อผู้อื่นครับ พวกเขาอาจจะไม่ได้ตระหนักว่าพฤติกรรมของตัวเองส่งผลเสียต่อเพื่อนร่วมงานและทีมอย่างไรบ้างครับ หรือบางทีก็เป็นเพราะขาดทักษะในการบริหารจัดการ
แล้วเราจะรับมือกับเพื่อนร่วมงานจอมไร้ระเบียบหรือจอมไม่น่าเชื่อถือได้อย่างไร ตะวันมีวิธีที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลจริงดังนี้ครับ สิ่งแรกที่สำคัญคือ สื่อสารความคาดหวังที่ชัดเจน และเป็นลายลักษณ์อักษรครับ เมื่อคุณต้องทำงานร่วมกับคนประเภทนี้ ให้ระบุความคาดหวังในเรื่องกำหนดเวลา คุณภาพงาน หรือพฤติกรรมที่เหมาะสมให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ และยืนยันการสื่อสารนั้นผ่านอีเมล หรือแพลตฟอร์มการทำงาน เพื่อให้มีหลักฐานอ้างอิงครับ ต่อมาคือ โฟกัสที่ผลกระทบของพฤติกรรมของพวกเขาต่อการทำงานครับ แทนที่จะกล่าวโทษ หรือตัดสินว่าเขาเป็นคนอย่างไร ให้คุณพูดคุยถึงผลกระทบที่พฤติกรรมของเขาสร้างขึ้นครับ เช่น การที่คุณส่งรายงานช้าทำให้ผมไม่มีเวลาพอที่จะตรวจสอบและส่งงานต่อได้ทันกำหนดครับ การทำเช่นนี้จะช่วยให้เขามองเห็นภาพรวม และเข้าใจถึงผลที่ตามมาครับ
นอกจากนี้ให้ข้อเสนอแนะเชิงสร้างสรรค์อย่างเป็นส่วนตัวครับ หากคุณรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานคนนี้สามารถปรับปรุงพฤติกรรมได้ ลองนัดคุยกับเขาแบบส่วนตัว เพื่อให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เป็นมืออาชีพอย่างสุภาพและตรงไปตรงมาครับ โดยเน้นไปที่การช่วยเหลือเขาให้พัฒนาขึ้นครับ แล้วก็
เพื่อนๆครับ ทั้งจอมเหยื่อจอมเสียสละ และจอมไร้ระเบียบจอมไม่น่าเชื่อถือ ล้วนเป็นเพื่อนร่วมงานที่สามารถสร้างความท้าทายอย่างมากในที่ทำงานครับ พฤติกรรมของพวกเขาสามารถทำให้คุณรู้สึกหมดพลัง และส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานได้ แต่การทำความเข้าใจว่าอะไรคือสาเหตุเบื้องหลัง และการมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนในการรับมือ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องสุขภาพจิตของคุณ ทำให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง มีสติ และเป็นมืออาชีพมากขึ้นในโลกของการทำงานครับ จงใช้ความท้าทายเหล่านี้เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และเป็นผู้สร้างวัฒนธรรมการทำงานที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบ และความน่าเชื่อถือนะครับ ก่อนจะจบ episode นี้ ตะวันอยากถามเพื่อนๆทุกคนครับว่า จากประสบการณ์ของคุณ คุณเคยเจอเพื่อนร่วมงาน จอมเหยื่อจอมเสียสละ หรือจอมไร้ระเบียบจอมไม่น่าเชื่อถือแบบไหน ที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจ หรือต้องแบกรับภาระมากที่สุดครับ และคุณมีวิธีการรับมือแบบไหนที่ใช้แล้วได้ผลดี อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังบ้างไหมครับ มาคอมเมนต์และแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะ อยากอ่านมากๆครับ หาก episode นี้มีข้อผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลที่อาจคลาดเคลื่อนไปบ้าง ตะวันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกความคิดเห็นของเพื่อนๆสำคัญกับเราเสมอเลยครับ เราจะนำไปปรับปรุงให้ดีที่สุดครับ สำหรับวันนี้ตะวันขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากฝากไว้ให้คิดอีกนิดครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า ความน่าเชื่อถือ สร้างขึ้นได้จากความสม่ำเสมอในสิ่งเล็กๆ น้อยๆไหมครับ มันไม่ใช่แค่คำคมนะครับ แต่มันคือความจริงที่โคตรสำคัญครับ การที่เรามีความรับผิดชอบในทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการตรงต่อเวลา การตอบอีเมล หรือการส่งงานที่มีคุณภาพ นั่นคือการสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง และทีมอย่างแท้จริงครับ อย่าปล่อยให้ใครมาทำให้คุณต้องรู้สึกผิด หรือต้องแบกรับภาระที่ไม่ใช่ของคุณนะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าของ The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสครับ ไปจริง ๆ แล้วนะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องที่มาแชร์ให้กับเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่กดติดตาม ผมฝากกดติดตามเอาไว้กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือมีเรื่องที่ต้องปรับปรุง ต้องขออภัยกับเพื่อนๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะแชร์อะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ ทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆ ผมอ่านหมดทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ The Shortkey Podcast หวังว่าเพื่อนๆจะได้เคล็ดลับดีๆไปปรับใช้ แล้วมาเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสกันนะครับ
The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ